สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ Magrood จะมาทำไลฟ์ตอบคำถามทั่วๆไปนะคะ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องแฟนติดเหล้าเราจะเอายังไงดีนะคะ เมื่อเช้ามีคนที่ติดตามเพจของ Magrood ติดต่อมานะคะ แล้ว Magrood ก็ได้ขออนุญาตเจ้าตัวแล้วว่าปัญหานี้คิดว่าคนไทยหลายคนจะเจอนะคะ ก็เลยขออนุญาตทำเป็นไลฟ์ตอบคำถามได้ไหม สาเหตุหนึ่งที่ Magrood ทำไลฟ์ตอบคำถามเพื่อที่คนอื่นจะได้ได้ประโยชน์ด้วย แล้วอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเวลาคุยกันส่วนตัวเนี่ยนะคะ จะไม่กล้าตอบตรงๆนะคะ เอาเอาตรงๆ คือไม่กล้าตอบตรงๆ แต่ถ้าทำไลฟ์เนี่ยคือ Magrood ถือว่า Magrood ให้ข้อมูลทั่วๆไป แล้วผู้ฟังใช้วิจารณญาณของตัวเอง ใช้วิจารณญาณของตัวเอง ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ Magrood พูดนะคะ ฟังไว้แล้วก็ลองพินิจพิเคราะห์ แล้วก็ค่อยเลือกว่าจะทำอย่างไรนะคะ โอเค ซึ่งคำถามที่ถามมา Magrood ก็บอกว่าจะเก็บเป็นความลับนะคะ ไม่ไม่เผยแพร่ข้อมูลที่เป็นส่วนตัวเนาะ โอเค ระหว่างนี้คนที่เห็นว่าไลฟ์นี้จะมีประโยชน์นะคะ แชร์ไว้ได้ที่เพจของตัวเอง เพื่อนที่เรารู้จักคนรู้จักจะได้เห็นนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่แหละ ปัญหาแฟนติดเหล้าเอาไงดี รวมทั้งติดยาเสพติดด้วยนะคะ แล้วก็หรือว่าติดอย่างอื่นด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจด้านภาษาก็จะได้เกร็ดความรู้ด้านภาษาไปด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวดูแป๊บนึง มาแล้ว ตืดตืด
ไม่เผยแพร่ข้อมูลที่เป็นส่วนตัว เรื่องเกี่ยวกับนี่แหละปัญหาแฟนติดเหล้าเอาไงดี
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ จำกันได้เนาะ ก่อนหน้านี้ Magrood เคยไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องการมาใช้ชีวิตที่สวีเดนว่าสิ่งที่จะต้องระวังมีอะไร ระวังเรื่องโรคคนมีอันจะกินนะคะ โรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ความดันหัวใจหลอดเลือดนะคะ ระวังโควิด ระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ ระวังเรื่องกฎหมาย ถ้าเราไม่รู้กฎหมาย เราก็จะอยู่ลำบากมากขึ้น จะเสียเปรียบคนที่รู้กฎหมายนะคะ แล้วหัวข้อสุดท้ายที่จะต้องระวังก็คือระวังพฤติกรรมการดื่มของคนที่เราจะมาใช้ชีวิตร่วมกับเขา แล้วถ้าสมมุติว่ามันสายไปเสียแล้วนะคะ หรือว่าดูไม่ทัน หรือว่ายังไงก็ตาม ถ้าอยู่กันไปแล้วเนี่ย ค้นพบว่าเขาติดเหล้านะคะ เราจะทำอย่างไรนะคะ โอเค มาดูกันอันแรกเดี๋ยวให้ความรู้ทางด้านภาษาก่อนนะคะว่ามันจะมีคำว่า missbruk กับ beroende นะคะ เริ่มจากคำว่า missbruk คำว่า bruk bruk b r u k bruk แปลว่าการใช้นะคะ miss แปลว่าในทางที่ผิด missbruk ก็คือการใช้ในทางที่ผิด มันแปลว่าการเสพติดนั่นเองนะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยจะใช้ต่อกับคำอื่นๆที่ทำให้เราเสพติดได้ เช่น Alkoholmissbruk Alkoholmissbruk นะคะ ก็คือการใช้เหล้าในทางที่ผิดการติดเหล้านั่นเองนะคะ Narkotikamissbruk Narkotikamissbruk คือการเสพติดยาเสพติดนะคะ การติดยาเสพติด หรือ spelmissbruk spelmissbruk spel ก็คือการเล่นเล่นพนันนะคะ การติดการพนันคำถ้าใช้คำว่า missbruk ก็คือใช้ในทางที่ผิด หรือหลายคนจะบอกว่าเป็นการเสพติดนะคะ อีกคำหนึ่งที่มีความหมายคล้ายกันคือคำว่า beroende beroende นะคะ มาจากคำว่า bero bero คือขึ้นอยู่กับ beroende แปลว่าต้องขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ก็คือการติดการเป็นทาสนะคะ beroende beroende ก็คือการติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นทาสของมัน พอเราติดอะไรแล้วเนี่ยเราเป็นทาสของมันนะคะ ติดเหล้าเราก็เป็นทาสของเหล้าติดยาเสพติดเราก็เป็นทาสของยาเสพติด ติดการพนันก็เป็นทาสของการพนัน โอเคนะ ต่อไปมันจะมีคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่า medberoende medberoende นะคะ เป็นศัพท์ทางจิตวิทยา med แปลว่าด้วย medberoende เนี่ยก็คือเหมือนเหมือนคนที่เสพติดร่วม ถ้าสมมติว่าเราอยู่กับคนที่เขาติดอะไรก็ตาม แล้วเราเริ่มมีพฤติกรรมที่อยู่ยาก อยู่ลำบาก อยู่ด้วยความทุกข์ใจ อันนี้เริ่มเข้าข่าย medberoende นะคะ medberoende Magrood ไม่แน่ใจว่าในทางการแพทย์เขามีเกณฑ์ว่าอย่างไร แต่เมื่อประมาณปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด Magrood มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือน medberoende ไม่ใช่ว่าคนในครอบครัวติดอะไรนะคะ แต่ว่าความรู้สึกของตัวเองตอนนั้นเนี่ยคือว่าเนื่องจากว่าลูกลูกของ Magrood เนาะคนโตเขาเป็นเด็กพิเศษนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นเด็กพิเศษเนี่ยคืออารมณ์ของเขาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่สามารถคาดการณ์ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะสุขหรือทุกข์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับชีวิตของลูกว่าเขาจะสุขหรือทุกข์ ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยคนที่อยู่ร่วมชายคาอยู่ร่วมกันกับคนที่เสพติดชีวิตของเรา มันจะไปขึ้นอยู่กับเขาว่าเฮ้ยวันนี้เขาจะอารมณ์ดีหรือเขาจะอารมณ์ร้าย เขาจะอาละวาดไหมเขาจะดื่มมากดื่มน้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ย Magrood มองว่ามันเข้าข่ายเป็น medberoende แล้วมันทำให้ชีวิตมันเครียด ตั้งแต่เกิดตื่นมาก็เครียด ใช้ชีวิตเครียดทุกวัน โอเคนะคะ medberoende เป็นคำศัพท์ที่ที่ควรจะทราบไว้นะคะ เป็นพฤติกรรมที่เราควรจะต้องระมัดระวัง โอเคนะ การอยู่กับคนที่ติดอะไรเนี่ย ถ้าใจไม่แข็งพอเราจะสั่งสมความเป็น medberoende โอเคนะ อันนี้ให้ฟังคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องพฤติกรรมการดื่มคำถามของคนนี้นะคะที่ถามมาก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องลูกที่เราเครียดเนี่ยนะคะ ถ้าอยู่กับถ้าอยู่กันสองคนแฟนดื่มยังไม่เท่าไหร่นะถ้าแต่ถ้าอยู่กันสามคนขึ้นไปคือมีมีแฟนมีเราแล้วก็มีลูกนะคะ เด็กเขาจะทุกข์มาก เด็กเขาจะทุกข์มากกับพฤติกรรมการดื่มของของพ่อหรือแม่นะคะ แล้วทางการที่นี่เนี่ยเขาจะมองว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องลูก ลูกเขาไม่มีใคร ลูกก็ไม่มีใครนะคะ คนที่เป็นพ่อหรือเป็นแม่ที่ผู้ปกครองฝ่ายหนึ่งดื่มเนี่ยเราจะเครียดมาก เพราะหนึ่งตัวเองก็เหนื่อยแล้ว สองไม่รู้อารมณ์ของเขา ไม่รู้ว่าวันนี้จะดีหรือวันนี้จะร้าย สามเราต้องปกป้องลูก เราต้องยืนเป็นคนกลางระหว่างลูกแล้วก็พ่อของลูกหรือแม่ของลูก โอเคนะ กรณีนี้นะคะที่เขาเล่ามาเขาบอกว่าก็คือทางการทางการบอกว่าจะต้องย้ายออกมาจากผู้ชายคนนี้นะคะ ถ้าไม่ย้ายทางการจะเอาลูกไป ซึ่งด้วยความเป็นแม่เนาะก็เลี้ยงลูกมาหลายปีแล้วนะคะ เลี้ยงลูกมาแล้วก็ไม่ไม่อยากให้ทางการเอาลูกไป ก็เลยจำใจที่จะต้องแยกออกมาจากพ่อของลูกนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่อยู่จริงๆมีที่อยู่เองดีมากนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่โชคดีที่จะมีที่อยู่เองเมื่อย้ายออกมานะคะ คนนี้มีที่อยู่เองแล้วนะคะ แล้วก็ลูกก็เป็นเด็กพิเศษด้วย แล้วก็ อ่า คือใจยังรักใจยังรักเขาอยู่นะคะ ใจยังรักเขาอยู่ คือไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ความคาดหวังก็คือคาดหวังว่าให้ฝ่ายชายเขาทำเพื่อตัวเองทำเพื่อเราทำเพื่อลูกทำเพื่อครอบครัวนะคะ อยากให้เขาเลิก แต่เขาเลิกไม่ได้เนาะทีนี้ก็แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูลูกก็ดูแลลูกคนเดียวตลอดนะคะ แล้วค่าใช้จ่ายในการดูแลลูกฝ่ายชายก็ไม่สนใจที่จะจ่ายจริงๆ คนที่ลูกไม่ได้อยู่ด้วยเขาจะต้องจ่าย underhållsbidrag ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูนะคะ ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกให้ แต่ฝ่ายชายเขาไม่ยอมจ่ายใช่ไหมพอไม่ยอมจ่ายเนี่ยนะคะ แนะนำให้ไปติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ Försäkrings Försäkringskassan นะคะ แล้วก็ขอขอ underhållsstöd แปลว่าเงินสนับสนุนค่าเลี้ยงดูนะคะ เงินสนับสนุนค่าเลี้ยงดูที่หลวงเขาจะจ่ายให้ถ้าผู้ปกครองอีกฝ่ายไม่จ่ายหรือไม่มีกำลังที่จะจ่ายเนาะซึ่งคนนี้ก็ไปติดต่อสำนักงานประกันสังคมหรือ Försäkringskassan แล้ว เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าลองไปคุยกันดูว่าเขาจะยอมไหม ก็ไปคุยกับแฟนเก่านะคะ ไปคุยกับแฟนแล้วแฟนก็ไม่ยอม Magrood ก็แนะนำว่าติดกลับไปคุยกับเจ้าหน้าที่อีกว่าตอนนี้ฉันทำตามที่เธอแนะนำแล้วนะว่าไปคุยกับเขาแล้ว เขาไม่ยอม เราจะต้องดื้อจะต้องกล้านะคะ คือแบบย้ำย้ำมันเป็นหน้าที่ คือที่นี่มันมีสวัสดิการใช่ไหมแต่คือเราก็คิดถึงคนทำงานเขาก็ทำงานเช้าชามเย็นชาม ไม่ใช่ว่าไปทำงานแล้วแบบใส่ใจกับงานทุกคนไม่ใช่นะคะ บางทีเราอาจจะเจอคนที่เขาไม่ใส่ใจกับงาน หน้าที่ของเราคือย้ำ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 ที่นี่เขาบอกว่าจะต้องมี stor käft นะคะอ่า stor แปลว่าใหญ่ stor ใหญ่อ่า käft เอ๊ะสะกดยังไงวะ Käft käft แปลว่าปาก เป็นคำไม่ค่อยสุภาพนะคะ Storkäft คือต้องปากใหญ่ <laughs> ปากใหญ่เหมือน Magrood นะคะ ไม่ใช่ใหญ่ด้วยขนาดอย่างเดียวนะคะ คือเราจะต้องแบบย้ำไปหาเขาบ่อยๆ ไปโทรไปถามไปจี้ไปจี้ไปจี้เขา จนเขารำคาญจนเขาต้องช่วยเรา มันเป็นหน้าที่ของเขานะคะ เรามีสิทธิตามกฎหมาย โอเคนะคะ อืม เป็นหน้าที่ของเขา คือเราไปคุยกับแฟนแล้วแฟนไม่โอเค กลับไปหาเจ้าหน้าที่อีกนะคะ ถ้าเขาไม่ยอมช่วยก็ตื้อเขาเรื่อยๆ แล้วก็ไปหาเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมด้วย เออไม่ใช่ อ่า สำนักงานบริการสังคมนะคะ ที่เขาติดต่อกับเรา ที่เขาเอาลูกเราไป อ่า ที่เขาแบบว่าเอาบอกให้เราออกมานะคะ อ่า แล้วก็ อ่า ฝ่ายชายเขาก็บอกว่าเขามีทนาย ฝ่ายหญิงก็รู้สึกเหมือนว่าเขาเอาทนายมาขู่ว่ายังไงก็แบบไปหาทนายมาคุยกัน เราก็ใช้ข้อมูลตรงนี้ เราไม่มีทนาย เราก็ขอขอความช่วยเหลือจากหลวงค่ะนะคะ ขอความช่วยเหลือจากหลวงนะ โอเค อ่า เรื่องค่าค่าเลี้ยงดูเนี่ยนะคะ ถ้าพ่อคุยกับพ่อเขาแล้วพ่อเขาไม่ยอมจ่ายกลับไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมอีกหลายๆรอบนะคะ จนกว่าหลวงเขาจะช่วยจ่ายให้ โอเคนะ แล้วต่อไปกรณีนี้นะคะก็คือ อ่า ลูกเป็นเด็กพิเศษ ลูกไม่ค่อยอยากจะอยู่กับพ่อนาน ซึ่งส่วนใหญ่เด็กที่พ่อหรือแม่ติดสิ่งเสพติด ติดเหล้า ติดยาเสพติดอะไรเขาก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่กับพ่อเพราะเขาหรือแม่นะคะ ฝ่ายที่ติดไม่ได้บอกว่าพ่อคนเดียวนะ อ่า เพราะเขาไม่มีความสุขเนาะ เราก็หน้าที่เราก็คือปกป้องลูก ปกป้องลูกนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ เขา ตืดตืดตืดโอเค อ่า คนนี้นะคะที่เลิกยากเพราะรู้สึกผูกพันอยู่กับเขามาก็ครึ่งชีวิตของเราเนาะ อยู่กันมานานมาก สิบกว่าปีนะคะ อยู่กันมานาน แล้วก็รู้สึกผูกพัน อ่ามะกรูดก็เลยถามตรงๆว่าที่ยังไม่อยากหย่าเนี่ยนะคะ ที่ไม่อยากหย่าเพราะอะไร ก็คือเพราะรักเขาหรือเพราะเพราะว่าคิดว่าออกมาแล้วจะลำบาก ก็ไม่อยากหย่าเพราะว่าเพราะว่ารักเขา แล้วก็เพราะผูกพันนะคะ แล้ว Magrood อยากจะบอกในฐานะแม่นะคะ ในฐานะแม่ Magrood เคยเลิกกับแฟนนะคะ เคยเลิกกับแฟน เพราะ Magrood เอาลูก นะคะ เคยเคยมีเคยมีแฟนใหม่ มีแฟนใหม่แล้วก็ อ่า มีแฟนใหม่แล้วก็เรามีความรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งกันเยอะเวลาลูกมาหาเราช่วงอาทิตย์ลูกอยู่กับ Magrood อาทิตย์เว้นอาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็ แฟนเราเราก็รัก แฟนเราก็รักเรา แต่แฟนกับลูกเข้ากันไม่ได้ นะคะ Magrood ก็เลือกที่จะให้ลูกมีความสุข Magrood ก็เลือกที่จะย้ายกลับมาอยู่บ้านของตัวเอง ถึงแม้จะรักก็คือรักก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ แล้วลูกเผลอค่อยเจอกันอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือในฐานะแม่นะคะ ในฐานะแม่ Magrood จะเลือกเลือกลูก เลือกอะไรที่ทำให้ลูกมีความสุขเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือว่า เขาอยากจะได้เราคืน เขาไม่อยากจะเลิกกับเรา แต่เขาไม่ ไม่ยอมทำอะไร ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง Magrood ก็มองว่าคนเรานะถ้ารักอะไรมากพอ ถ้าเห็นคุณค่าของสิ่งใดมากพอเนี่ย เขาก็จะพยายามที่จะรักษาสิ่งนั้นไว้นะคะ โอเคนะ อันนี้ในปกตินะ แต่พอเขาติดเนี่ยนะคะ พอเขาติดติดเหล้าเนี่ย มันไม่ใช่เขาที่พูด มันคือมันคือปีศาจเหล้าที่พูด เพราะฉะนั้นเราแต่งงานเราอยู่กับเขา แน่ใจเหรือว่าเราอยู่กับเขา หรือว่าเราอยู่กับปีศาจเหล้านะคะ อันอันนี้อันนี้ต้องต้องต้องคิดนะคะว่า เราคือใช่เรารักคนนี้ก็จริง แต่ว่าคนที่กำลังพูดกับเราคนที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย มันไม่ใช่เขาทั้งหมดนะคะ มันไม่ใช่เขาทั้งหมด มันคือส่วนหนึ่งมันคือปีศาจเหล้า แล้วเราอยากจะให้ลูกเราอยู่ในสภาพแบบนั้นหรือเปล่า เนาะ อันนี้ อันนี้ฝากให้ให้คิดเองนะคะ อ่า Magrood มีเพื่อนเพื่อนสนิทที่เขาเคยติดเหล้ามาก่อน เขาก็บอกว่า เขาบอกว่าชีวิตร่วมกับคนติดเหล้าเนี่ยมันไม่มีอนาคตนะ เขาเคยติดเหล้ามาก่อนแล้วเขาเลิกได้ มันไม่มีอนา มันไม่มีอนาคต นะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าในฐานะของคนเคยติดเหล้า เขาบอกว่าในมุมมองของคนติดเหล้า ถ้าสมมติว่าเขายังมีทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม เขาก็ไม่กระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่กระตือรือร้นที่จะปรับปรุงตัวเอง อันนี้คือคำพูดของคนที่เคยติดเหล้ามาก่อนนะคะ โอเค แล้วพูดถึงเรื่องเรื่องการติดเหล้านะ พ่อของ Magrood นะคะ พ่อของ Magrood พ่อของ Magrood เสียชีวิตตั้งแต่อายุ สี่สิบเก้า เหตุผลหลักๆ เหตุผลหนึ่งคือพ่อดื่มเยอะเกินไปนะคะ แล้ว Magrood เห็น Magrood โชคดีที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เติบโตกับพ่อ ไม่ได้เห็นพฤติกรรม ร้ายๆของพ่อตอนพ่อติดเหล้านะคะ คนที่โชคร้ายคือน้องน้องของ Magrood นะคะ เขาได้เห็นอีกมุมของพ่อ ซึ่ง Magrood ไม่ได้เห็นนะคะ แต่พอโตมา จนถึงวัยนี้แล้วเราเราเข้าใจว่าคนที่อยู่ใกล้พ่อนะเขาทุกข์ขนาดไหน เนาะ มีอะไรอีกล่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ฝากไว้ว่าถ้าตราบใดที่เขายังเลิกเหล้าไม่ได้ มันไม่มีอนาคต นะคะ มันมันมันไม่มีอนาคตร่วมกัน แล้วเราก็จะ ส่งสัญญาณอ้อเรื่องการส่งสัญญาณให้ลูกนะคะ สมัยที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Magrood จะเลิกกับพ่อของลูก แล้วก็คิดเหมือนคนไทยนี่แหละ ไม่อยากให้ลูกกำพร้า ไม่อยากให้ลูกนั่นนู่นนี่นั่น แต่ว่า Magrood ไม่ไม่ค่อยได้คิดมากเรื่องนี้ เพราะว่าพ่อของแม่ Magrood ก็ก็ก็หย่ากัน ซึ่ง Magrood ในฐานะลูกนะ ลูกที่พ่อแม่หย่ากันเนี่ยนะคะ Magrood รู้สึกดีซะอีกที่พ่อแม่หย่ากัน เพราะ เพราะว่าการที่เห็นผู้ใหญ่ทะเลาะกันเนี่ยมันทุกข์ยิ่งกว่า อันนี้มุมมองของ Magrood นะคะ Magrood รู้สึกขอบคุณที่พ่อกับแม่เลิกกัน ไม่ต้องมาทะเลาะกันให้ลูกเห็นนะคะ ถามตั้งแต่เป็นเด็กหรือปัจจุบันก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าดีแล้ว ดีแล้วที่เลิกกันไม่ต้องอยู่ด้วยกัน เพราะว่าพ่อแม่ Magrood เลิกกันแล้วเขาก็ยังเป็นมิตรเป็นมิตรยังคุยกันได้เป็นเป็นเป็นมิตรต่อกันนะคะ โอเค ก็อ๋อตอนที่ Magrood จะจะเลิกกับพ่อของเด็กตอนที่คิด ก็ปรึกษากับลูกเลี้ยงคือลูกของ อ่าปรึกษากับลูกเลี้ยง ลูกเลี้ยงเขาโตแล้วเขาห่างจาก Magrood แค่ไม่ไม่กี่ปีสิบปีมั้งห่างจาก Magrood สิบปีก็ปรึกษาเขาว่ายังไง Magrood ก็บอกว่าเออบางทีฉันอาจจะทนอยู่ ต่อเพื่อลูก แล้วเด็กคนนี้เขาเป็นเด็กฝรั่งเขาพูดดีมากเลยนะ การที่เธอทนอยู่ต่อนะเธอรู้ไหมว่าผลมันคืออะไร ผลมันคือเธอสอนลูกสาวของเธอว่าจะต้องทนอยู่กับชีวิตคู่ที่ห่วยๆนะคะ อันนี้ เขายุให้ Magrood เลิกกับพ่อเขา เขาไม่ได้ยุหรอกเขาพูดตามความเป็นจริงนะคะ เขาพูดตามความเป็นจริงว่าพฤติกรรมที่เราทำเนี่ยมันจะส่งต่อกับลูก ลูกเขาเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำนะคะ พอลูกเลี้ยงพูดอย่างนั้นแล้ว Magrood ตัดสินใจได้เลยว่า โอ้ใช่ ถ้าเราทนอยู่ในชีวิตคู่ที่ห่วยๆเนี่ยนะคะ คือ ถ้ามันอยู่แล้วมันทุกข์มากกว่าสุข Magrood คิดอย่างนี้ สมการชีวิต Magrood ไม่ไม่ได้ยากเลยนะ ถ้าอยู่แล้วสุขมากกว่าทุกข์ก็อยู่ต่อ แต่ถ้าอยู่ต่อแล้วทุกข์มากกว่าสุข ก็ไม่ต้องทนอยู่ หรือถ้าสมมติว่าไป ถ้าจะเลิกกันแล้วมัน ทุกข์มากกว่าสุขก็ไม่ต้องเลิก นะคะ เนาะ ถ้าถ้าเลิกแล้วมันทุกข์มากกว่าสุขก็ไม่ต้องเลิก นะคะ แต่ถ้าไม่เลิกถ้าเลือกที่จะอยู่ต่อ เราจะต้องเห็น เห็น ข้อดีของการอยู่ต่อ ถ้าอยู่ก็อยู่ให้สุข ถ้าไปก็ไปให้สุข อันนี้คือสิ่งสำคัญ พี่ชาย Magrood สอนมาว่า ถ้าเราไม่มีความสุขเราจะเป็นแม่ที่ดีไม่ได้ เป็นพ่อที่ดีไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดนะคะ แต่ว่าไม่เบียดเบียนคนอื่น โอเค มีประเด็นไหนอีก อ่าทีนี้เรื่องความช่วยเหลือนะคะ เรื่องความช่วยเหลือ คนที่เขา ติดเนี่ยนะคะ เสพติด den som missbrukar คนที่เสพติดเนี่ยนะ มันมีความช่วยเหลือติดต่อ ติดต่อกับสำนักงานบริการสังคมก็ได้ เขาจะมีสวนมีศูนย์ช่วยเหลือคนที่ติดสิ่งเสพติดต่างๆนะคะ คนที่เสพติดอะไรต่างๆ หรือ ติดต่อ โรงพยาบาลก็ได้นะคะ ติดต่อโรงพยาบาลก็ได้ เขาจะมีเขาจะมีศูนย์ ที่ให้ความช่วยเหลือตรงนี้นะคะ ลองค้นข้อมูลอลองค้นข้อมูลอย่างนี้ก็ได้ ค้นข้อมูลว่า hjälp till person person som missbrukar นะคะ อะไรก็ว่าไป ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ อัล alkohol โอเคนะ หรือเสพติดอะไรก็ลองค้นข้อมูลดูนะคะ ส่วนคนที่ใกล้ชิดเนี่ยนะคะ คนที่ใกล้ชิดอยู่ใกล้กับคนที่เสพติดเนี่ยก็ทุกข์เหมือนกันนะคะ ทุกข์เหมือนกัน เราก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ ซึ่งหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือส่วนใหญ่เขาจะชื่อ Familjeenhet Familjeenhet นะคะ หน่วยให้ความช่วยเหลือครอบครัวนะคะ เป็นเป็นแผนกหนึ่งของสำนักงานบริการสังคม ลองติดต่อเขาดู เมื่อก่อน Magrood ก็ไม่ไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลือจากสำนักงานบริการสังคมนะ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย คืออย่างที่ Magrood บอกว่าการที่อยู่ครอบคือที่นี่นะคะ อย่างลูกลูกคนเล็กของ Magrood ใช่ไหมคือลูกคนโตเขาเป็นเด็กพิเศษใช่ไหมด้วยความที่เขาพิเศษเนี่ย มันก็จะทำให้คนเล็กเนี่ย ต้องทุกทุกข์มากกว่าเด็กคนอื่นทั่วไปนะคะ ต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นทั่วไป ต้องคนสวีเดนเขาเรียกว่า hamna i skymundan hamna i skymundan ก็คือหมายความว่าจะไม่ได้รับความสนใจมากเท่ากับคนโต เพราะเวลาที่มีปัญหาผู้ใหญ่ทุกคนจะโฟกัสไปที่คนโตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนเล็กก็จะมีความรู้สึกเหมือน เหมือนไม่ได้รับความสนใจ ซึ่ง เราก็คุยกันคุยกันแม่ลูกคุยกันตกลงก็เลยปรึกษาทางโรงเรียน แล้วทางโรงเรียนเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัว ทางโรงเรียนช่วยอะไรไม่ได้ เขาก็แนะนำให้ไปติดต่อแผนกแผนกนี้นะคะ Familjeenhet ซึ่ง Magrood ก็เข้าใจว่าทางโรงเรียนเขาไม่อยากจะมายุ่ง เพราะว่าโรงเรียนเขาจะต้องรักษาบทบาทความเป็นกลาง บทบาทความเป็นกลางว่าไม่ได้เข้าข้างแม่หรือเข้าข้างพ่อนะคะ แล้ว Magrood ก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าฉันไม่ได้พูดเพื่อประโยชน์ ต่อตัวฉันเอง ฉันพูดแทนลูกเฉยๆนะคะ เนี่ยก็คือสรุปเจ้าหน้าที่เขาให้ติดต่อแผนกนี้ พอติดต่อแผนกนี้เขาก็ให้ความช่วยเหลือดีนะคะ เขาก็คุยกับคุยกับ Magrood ก่อน คุยกับลูก แล้วเขาก็ไปคุยกับพ่อของลูก แล้วก็ก็ดูว่าว่าก็ คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นลองลองติดต่อแผนกนี้ดูนะคะ แล้วเขาก็จะมีอ่าอย่างของเมืองอุปซอลาเนี่ยนะคะ เด็กที่เด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีคนเสพติดอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เขาจะมีให้ไปเจอกลุ่มกลุ่มเด็กที่มีปัญหาคล้ายๆกัน เด็กไม่ใช่มีปัญหาเด็กที่อยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกัน พอเด็กเขาได้ไปคุย เขาก็จะได้มีความรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเด็กเขาจะรู้สึก อันนี้คือเรื่องที่เราต้องระวังเด็กที่อยู่กับครอบครัวที่มีคนเสพติดนะคะอ่า missbruk แล้วก็ เอ็น พี เอฟ เอ็น พี อืม เอ็น พี เอฟ นี่คือเป็นชื่อเป็นชื่อรวมของของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทั้งออทิสติกนะคะออทิซึมแล้วก็ปัญหา A D H D อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ็น พี เอฟ ดูว่า Magrood เขียนถูกหรือเปล่านะคะ คือเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ ที่ มีปัจจัยที่ทำให้เสียสุขสุขภาพจิตว่างั้นละกันเนาะ missbruk เอ็น พี เอฟ แล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเขาจะเครียดมากกว่าปกติ แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นเด็กดี เขาจะต้องเป็นเด็กดี เพื่อที่ครอบครัวจะได้สงบ เด็กเขาจะมีความรู้สึกรับผิดชอบเยอะมากนะคะ แล้วมันก็ทำให้เขาแบบเครียดสะสม เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีกลุ่มให้เด็กเด็กแบบนี้ไปเจอกันไปคุยกัน เพื่อที่จะได้ให้ความช่วยเหลือ จะได้ไม่เครียด แล้วเราเนี่ยนะคะที่เป็นคู่ชีวิตของคนแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีคนช่วยเหลือ ซึ่งเขาแนะนำว่าเวลาที่เรามีปัญหาแบบนี้นะคะ คือโอเค เบื้องต้นอาจจะคุยกับเพื่อนคุยกับคนรู้จัก แต่ที่จะให้ดีที่สุดคุยกับ มืออาชีพดีกว่า คุยกับเจ้าหน้าที่จะดีกว่า เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะได้ให้คำแนะนำโดยไม่ต้องเกรงใจนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ได้กลัวว่าจะเป็นหมาหัวเน่าไปแบบคนทั่วไปไม่ได้อยากยุ่งเรื่องครอบครัวของคนอื่นเนาะ ถ้าเราปรึกษาเจ้าหน้าที่ อย่างที่หนึ่งเขาให้ คำแนะนำที่ชัดเจนถูกต้องแล้วก็ เป็นกิจลักษณะ อย่างที่สองคือ เขาไม่ไม่อึดอัดใจที่ที่จะตอบคำถามของเราในเรื่องส่วนตัว แล้วอย่างที่สามเราจะได้ คุยกับเพื่อนในเรื่องอื่นด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเรามีปัญหาอะไรเราคุยแต่กับเพื่อนตลอด มันก็จะกลายเป็นทุกครั้งที่เราเจอกันก็จะคุยเรื่องปัญหา พอหมดปัญหาแล้วมันไม่มีอะไรจะคุยกันแล้ว ความสัมพันธ์มันก็จะเปลี่ยนไปเนาะโอเค หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ขั้นตอนการหย่าอะไรอย่างเงี้ยไปค้นไปค้นที่ YouTube ของของ Magrood ช่อง YouTube นะคะ ค้นค้นอย่างนี้เวลาค้นหาคลิปเก่าๆของ Magrood นะคะ ค้น หัวข้อเรื่องอะไรก็ว่าไปนะคะ เช่นสมมุติสมมุติอยากรู้เรื่องการหย่านะคะ แล้วก็ใส่ Magrood ไปด้วยนะคะ อย่างนี้มันจะได้เจอเจอคลิปที่ Magrood ทำไว้ เนาะโอเค วันนี้พอเท่านี้ก่อนค่ะอ้อลืมบอกเวลาที่ทุกข์นะคะ เวลาที่ทุกข์สมัยก่อนที่ Magrood เครียดนะ Magrood ก็จะทุกวันเนี่ยจะเขียนสามอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดีขอบคุณนะคะทัก ขอบคุณที่เขียนสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณที่เราซาบซึ้งนะคะสามอย่าง หนึ่ง เออ อันนี้ใช้ได้ผลจริงนะคะไม่ไม่ได้มโนหนึ่ง หนึ่งสองสามเขียนใส่สมุดเลยค่ะเขียนว่ารู้สึกขอบคุณอะไรรู้สึกขอบคุณที่ ยังตื่นมาได้ขอบคุณที่อะไรขอบคุณไปวันละสามอย่างอันนี้คืออย่างที่หนึ่งที่ Magrood ทำอย่างที่สองที่ Magrood ทำก็คือฟังฟังธรรมะฟังธรรมะเพื่ออะไรจริงๆไม่ได้เพื่อบรรลุธรรมฟังธรรมะเพื่อที่จะให้จิตเรามีที่เกาะ เรานับถือศาสนาอะไรก็ตามก็ฟังของศาสนาที่เรานับถือนะคะฟังคำสอนของศาสนาที่เรานับถือเพื่อที่มันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านเพราะถ้าเราไม่มีที่ให้สมองให้ความคิดมันไปเกาะให้จิตมันไปเกาะความคิดมันจะไหลไปแล้วมันความคิดมันไม่มักจะไหลขึ้นสูงมันมักจะไหลลงต่ำไหลลงต่ำไหลไปในทางที่จะให้เราจมอยู่กับความทุกข์โอเคนะขอบคุณแล้วก็ ฟัง ฟังสิ่งดีๆหรือ อ่านอาจจะไม่มีสมาธิอ่านเวลาที่ Magrood เครียดมากจะอ่านอะไรไม่รู้เรื่องนะคะโอเคฟังก่อนละกันเนาะฟังสิ่งดีๆสิ่งที่ให้กำลังใจไม่ต้องไปฟังเพลงเศร้านะคะขอร้องคุณแม่ขอร้องอย่าฟังเพลงเศร้าค่ะมันจะทำให้จิตเราจมนะคะพยายาม โอเคนะแล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายออกกำลังกายนะคะแล้วก็ฝึกสติ ฝึกสติ ฝึกสตินี่เพื่อที่จะแก้ปัญหาแบบระยะยาว ฝึกสติไม่ได้หมายความว่าจะต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว เพราะบางทีที่เราเครียดมาก เราจิตมันไม่นิ่งที่จะนั่งสมาธิ แต่เราสามารถฝึกสติในชีวิตประจำวันได้ โดยการเช่น แปรงฟัน ก็รู้ว่าแปรงฟัน รู้สัมผัส รู้ของ รู้ถึงความเคลื่อนไหวของแขน เดินก็รู้ถึงเท้าที่สัมผัสกับพื้น เนี่ยฝึกสติอย่างนี้นะคะ หรือว่าพิมพ์ก็รู้ถึงนิ้วที่อย่างเงี้ย ฝึกสติไปอย่างนี้ ตอนช่วงใหม่ๆ Magrood ฝึกขอให้มีสติวันละยี่สิบครั้งก็โอเคแล้ว และท้ายที่สุดสิ่งที่ช่วยได้คืออันนี้แหละช่วยได้ระยะยาวนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตที่นี่อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมขณะที่ยังมีความสุขอยู่ อย่าลืมหาความรู้ หาความรู้นะคะ หาความรู้แล้วก็พึ่งตัวเองให้ได้ พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เราจะเป็นที่พึ่งให้ลูกของเราได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ